เหตุการณ์โศกนาฏกรรมอันน่าสะเทือนขวัญในอเมริกา และผู้ก่อเหตุเป็นชาวเกาหลี พวกคุณผลักไสฉันจนมุมแล้ว ครั้งนี้ฉันต้องทำ ฉันถูกบังคับให้ต้องทำ นั่นคือส่วนหนึ่งของข้อความในวิดีโอที่ผู้ก่อเหตุโชซังฮวี ส่งไปยังสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ทันทีที่เหตุการณ์รุนแรงเริ่มต้นขึ้น ตำรวจรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา ได้ระบุตัวตนของผู้ก่อเหตุ ในเหตุการณ์รุนแรงในสถานศึกษา ที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของอเมริกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันเจ็ด ผู้ก่อเหตุชื่อโชซังฮวี เป็นชาวเกาหลี หลังจากทำให้เหยื่อเสียชีวิตไปสองราย ผู้ก่อเหตุก็เริ่มส่งพัสดุยัง เอ็น บี ซี พัสดุประกอบด้วย ซี ดี วิดีโอ แถลงการณ์ความยาว หนึ่งพันแปดร้อย คำ และรูปถ่าย สี่สิบสาม ใบ ซึ่ง สิบเอ็ด ใบเป็นภาพที่เขาถืออาวุธในท่าทางต่างๆ พัสดุมาถึงสำนักงานใหญ่ เอ็น บี ซี ในนิวยอร์กในวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันเจ็ด และถูกเปิดในวันรุ่งขึ้น สองวันหลังจากที่โชซังวีทำให้เหยื่อ สามสิบสอง รายเสียชีวิตที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทค ตราประทับไปรษณีย์แสดงให้เห็นว่าโชซังฮวีส่งพัสดุจากที่ทำการไปรษณีย์ในแบล็กสเบิร์กเวลา เก้าศูนย์หนึ่ง น วันจันทร์ที่ สิบหก เมษายน ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หลังจากที่ผู้ก่อเหตุเริ่มลงมือ ซึ่งกินเวลา สอง ชั่วโมง โชซังฮวีพูดในวิดีโอด้วยเนื้อหาคล้ายกับจดหมายที่เขาทิ้งไว้ในห้องพักที่หอพัก รถเมอร์เซเดสของพวกแกมันไม่พอหรอกไอ้พวกเวรสร้อยคอทองคำของพวกแกมันก็ไม่พอ กองทุนของพวกแกมันก็ไม่พอ วอดก้าและคอนยักมันก็ไม่พอ ความเสื่อมทรามของพวกแกมันก็ไม่พอ ทั้งหมดมันไม่พอที่จะสนองความต้องการ ความสุขของพวกแก พวกแกมีทุกอย่าง คำพูดที่ไม่ปะติดปะต่อกันนี้ แสดงให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่า วิกฤตทางจิตของโชซังฮีได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ก่อนหน้านี้ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม สองพันห้า นักศึกษาหญิงสองคนได้ร้องเรียนกับฝ่ายบริหารความปลอดภัยหอพักของมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทค พวกเธอได้รับโทรศัพท์และอีเมลจากโชซังฮวีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีเนื้อหาที่น่ารำคาญมากกว่าคุกคาม หลังจากได้รับการร้องเรียนครั้งที่สองเกี่ยวกับพฤติกรรมของโชซังฮวี ทางมหาวิทยาลัยได้ตัดสินใจแยกตัวเขาออกไป ต่อมาในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้า ศาลท้องถิ่นได้แนะนำให้นำตัวโชซังวี ไปยังโรงพยาบาลจิตเวช Carilion Saint Albans เมื่อเขามีอาการผิดปกติ และแสดงท่าทีว่าจะจบชีวิตตัวเอง ในวันต่อมา แพทย์ได้อนุมัติให้เขารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอก หลังจากสรุปได้ว่า ภาวะวิกฤตทางจิตใจของเขาไม่รุนแรง เขาไม่ได้ยอมรับว่ามีความตั้งใจที่จะจบชีวิตตัวเอง หรือมีอาการของความผิดปกติทางความคิด ความสามารถในการใช้เหตุผลและการตัดสินใจของเขาถือว่าปกติ อย่างไรก็ตาม โชซังฮวีไม่ปกติจริง ๆ ลองฟังคำพูดในซีดีกันต่อ พวกคุณทำลายหัวใจของฉัน ข่มขืนจิตวิญญาณของฉัน และเผาผลาญจิตสำนึกของฉัน พวกคุณคงคิดว่ามันเป็นแค่ชีวิตของเด็กน่าสงสารคนหนึ่งที่พวกคุณกำลังทำลาย ต้องขอบคุณพวกคุณ ฉันจะจากไปเหมือนพระคริสต์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่อนแอที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ นี่ไม่ใช่เพื่อฉัน แต่เพื่อลูกๆของฉัน เพื่อพี่น้องของฉัน ฉันทำเช่นนี้เพื่อพวกเขา แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้น เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับผู้ก่อเหตุกัน โชซังฮวี อายุ ยี่สิบสาม ปี นักศึกษาปีสุดท้าย ภาควิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทค พักอยู่ที่หอพักของมหาวิทยาลัย เขาเกิดที่เกาหลีใต้ในครอบครัวที่มีลูกสองคน พ่อของเขาทำงานร้านซักแห้งรีดผ้า พ่อของผู้ก่อเหตุชื่อโชซังแท อายุ หกสิบเอ็ด ปี พี่สาวของผู้ก่อเหตุคือซุนคยองโช จบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยพรินสตันในปี สองพันสี่ เธอเป็นผู้ช่วยด้านสัญญา ประจำกรมกิจการตะวันออกใกล้ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ พี่สาวซุนคยองโชเล่าว่า หลายครั้งเธอแทบอยากจะร้องไห้กับท่าทีดื้อรั้นและแปลกประหลาดของน้องชาย สมัยที่ยังอยู่ที่เกาหลีใต้ ครอบครัวของนายโชซังแท อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร เช่าอยู่ที่ชั้นล่างของอาคารราคาถูกในกรุงโซล ที่นี่ผู้ก่อเหตุได้ใช้ชีวิตในวัยเด็ก เรียนที่โรงเรียนประถมชินชาง ประวัติของโรงเรียนประถมชินชาง ยังคงบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า โชซังฮวี ลาออกจากชั้นป สอง ของโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนื่องจากชีวิตที่ยากจน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นายโชซังแทจึงตัดสินใจพาครอบครัว ย้ายจากเกาหลีใต้ไปตั้งถิ่นฐานที่สหรัฐอเมริกา เขาบอกกับทุกคนที่โซลว่าไปอเมริกาเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้น พ่อของผู้ก่อเหตุยังคงทำงานซักรีดที่เซนเตอร์วิล ผู้ก่อเหตุเรียนจบมัธยมปลายที่เซนเตอร์วิลแล้วเข้าเรียนภาควิชาภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทค เขาได้รับกรีนการ์ดและได้รับสิทธิประโยชน์เกือบทั้งหมด เช่นเดียวกับพลเมืองอเมริกัน เพื่อนร่วมชั้นเรียนการเขียนของโชซังฮวี ตั้งฉายาให้เขาว่า เครื่องหมายคำถาม เพราะลายเซ็นของเขาแปลกประหลาดมาก ดูเหมือนเครื่องหมายคำถาม หลายครั้งโชซังฮวีเขียนข้อความแสดงความเกลียดชังต่อพวกลูกคนรวย ลงบนกระดาษ รวมถึงประโยคที่ว่า พวกแกทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ หนึ่งในอาจารย์กลุ่มแรก ๆ ที่สังเกตเห็นความไม่มั่นคงทางจิตใจของโชซังวี คือศาสตราจารย์และกวี นิกกี้ จิโอวันนี เธอได้ไล่โชซังฮุยออกจากชั้นเรียนการเขียนเชิงสร้างสรรค์ของเธอในช่วงปลายปี สองพันห้า เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนักศึกษาหลายคนรายงานต่อศาสตราจารย์จิโอวานนีว่า โชซังฮวีเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อย เก็บตัว และไม่สื่อสารกับเพื่อน เมื่อออกไปข้างนอก โชมักจะซ่อนตัวเองหลังแว่นกันแดด สวมหมวกแก๊ปปิดหน้า และดูโดดเดี่ยว โชซังฮวีมักจะแอบก้มลงใต้โต๊ะ เพื่อถ่ายรูปต้นขาของเพื่อนนักศึกษาหญิงด้วยโทรศัพท์มือถือ สถานการณ์รุนแรงถึงขั้นที่นักศึกษาหญิงหลายคนหวาดกลัวจนไม่กล้ามาเรียนต่อ ศาสตราจารย์ด้านภาษาอังกฤษ ลูซินดารอย ก็กล่าวว่า เธอได้รับรายงานเชิงลบมากมายเกี่ยวกับโชซังฮวี โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาที่แปลกประหลาดและเต็มไปด้วยสีสันน่าสะพรึงกลัวในเรียงความที่เขาเขียน ในบทละครบางส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดในชั้นเรียนที่โชซังวีเขียนในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันหก ตัวละครถูกบรรยายด้วยรายละเอียดที่น่าขนลุก เช่น ถือค้อนหรือโจมตีผู้อื่นด้วยเลื่อย ในบทละครเรื่องหนึ่ง โชสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาที่ชอบแอบมอง ติดตาม และในที่สุดก็จบชีวิตอาจารย์ เพราะไปล่วงละเมิดนักศึกษาหญิง ในบทละครองค์เดียวเรื่องริชาร์ดแม็กบีฟโชซังวี เขียนเกี่ยวกับเด็กชายอายุ สิบสาม ปี ชื่อจอห์นที่กล่าวหาพ่อเลี้ยงริชาร์ดแม็กบีฟว่ามีพฤติกรรมหยาบคายและได้จบชีวิตเขา จอห์นพึมพำซ้ำๆว่าเขาจะจบชีวิตริชาร์ด ดังนั้น จอห์นริชาร์ดและซูแม่ของจอห์นจึงเริ่มโต้เถียงกัน บทละครจบลงด้วยฉากที่ริชาร์ดจัดการจอห์นด้วยหมัดเดียวที่ถึงแก่ชีวิต ศาสตราจารย์ด้านการละครเอ็ดเวิร์ดฟาลโกกล่าวว่า โชซังวีเขียนบทละครทั้งสองเรื่องในชั้นเรียน แต่ละเรื่องมีความยาวไม่ถึง สิบสอง หน้า และเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์และการสะกดคำ เมื่อฉันอ่านบทละครของโชซังฮวี มันเหมือนกับบางอย่างที่หลุดออกมาจากฝันร้าย ศาสตราจารย์ลูซินดารอยถึงกับแนะนำให้โชซังฮวีไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา แต่เขาปฏิเสธ โดยสรุปสามารถร่างลักษณะเด่นๆของโชได้ว่า พูดน้อยชอบอยู่คนเดียว เก็บตัว แห้งแล้ง และมีความคับข้องใจมากมาย โดยไม่ทราบสาเหตุ โชซังฮวีแทบไม่เคยคุยกับเพื่อนร่วมห้องเลย เขามักจะตื่นแต่เช้า และตื่นเช้ากว่าเดิมในวันที่ก่อเหตุ คือประมาณ ห้า สามสิบ เพื่อนร่วมห้องของเขาโจเซฟออสกล่าวว่า ผมพยายามคุยกับเขาตั้งแต่ต้นปี แต่เขาแค่พึมพำผ่านๆ แล้วก็นิ่งเงียบไป เขาแทบไม่เคยมองตาผมเลย โชซังฮุยมีอาการผิดปกติชัดเจนขึ้น สองสาม วันก่อนเกิดเหตุการณ์รุนแรง เขาเดินเตร่ในโรงยิมตอนกลางคืน ตัดผมสั้นส่งทหาร หรือตื่นเช้ามากๆ ดูเหมือนว่าโชได้เตรียมการอย่างดีสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ เขาไม่เพียงแต่ส่งจดหมายขู่วางระเบิดไปยังผู้บริหาร แต่ยังใช้โซ่ล่ามประตูอาคาร Norris Hall และซื้อกระสุนเพียงพอที่จะใช้กับคน ห้าสิบ คน ผู้ก่อเหตุยังได้ขูดหมายเลขซีเรียลบนอาวุธทั้งสองที่ใช้ก่อเหตุ คือ Walther พี ยี่สิบสอง และ Glock เก้ามิลลิเมตร เขายังไม่พกเอกสารส่วนตัวใด ๆ ทุกๆ สิบ ปี ผู้อพยพที่ถูกกฎหมายในสหรัฐจะต้องทำกรีนการ์ดใหม่ และครอบครัวของโชซังฮวีก็เช่นกัน บัตรใหม่ของพวกเขาลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสาม เมื่อทำเอกสาร ตำรวจจะตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอย่างละเอียด ผ่านฐานข้อมูลของหน่วยงานความมั่นคงหลายแห่ง แน่นอนว่าครอบครัวของโชนั้นบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่า โชได้วางแผนการก่อเหตุครั้งนี้มานานหลายเดือนแล้ว วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด เขาไปที่ร้านรับจำนำ เจ เอ็น ดี Pawnbrokers ใน Blacksburg เวอร์จิเนีย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหอพัก และซื้ออาวุธ Walther พี ยี่สิบสอง กว่าหนึ่งเดือนต่อมา ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันเจ็ด เขาไปที่ร้านอาวุธ Roanoke Firearms เขายื่นใบขับขี่ บัตรผู้ย้ายถิ่นฐาน และจ่ายเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพื่อซื้อกล็อก สิบเก้า หนึ่งกระบอก พร้อมกระสุน ห้าสิบ นัด ทั้งสองเป็นอาวุธกึ่งอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย เจ้าของร้านรับจำนำกล่าวว่า โชซังวีไม่ได้ซื้อ Walther พี ยี่สิบสอง จากเขาโดยตรง แต่ซื้อจากผู้ขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่ฝากขายไว้ที่ร้าน เมื่อมาที่ร้าน เขายื่นเอกสารส่วนตัว รอการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม และจ่ายค่าธรรมเนียม สามสิบ ดอลลาร์ การซื้อขายทั้งสองครั้งถูกต้องตามกฎหมายของเวอร์จิเนีย แน่นอนว่าโชซังฮุยได้ศึกษามาอย่างดี เพื่อให้สามารถซื้ออาวุธได้อย่างง่ายดายโดยไม่ถูกสงสัย ตามกฎหมายของเวอร์จิเนีย ผู้ซื้อเพียงแค่ต้องแสดงใบขับขี่ ที่ออกให้มาแล้วอย่างน้อย สามสิบ วัน เอกสารยืนยันที่อยู่ และบัตรผู้ย้ายถิ่นฐาน โชซังฮุยก็เหมือนกับพลเมืองคนอื่น ๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตเพื่อซื้ออาวุธ กฎหมายของรัฐเวอร์จิเนีย ห้ามขายอาวุธกับผู้ที่มีประวัติอาชญากรรม ผู้ที่ถูกไล่ออกจากกองทัพ หรือมีประวัติก่อความวุ่นวายที่สถานีตำรวจ พูดอีกอย่างก็คือ กฎหมายควบคุมอาวุธของเวอร์จิเนียนั้นหละหลวมอย่างยิ่ง กฎหมายของเวอร์จิเนียห้ามการพกพาอาวุธเข้าไปในโรงเรียนระดับ หนึ่งถึงสาม แต่ไม่ห้ามในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย กฎหมายของรัฐนี้ถือว่าค่อนข้างผ่อนปรน เมื่อห้ามขายอาวุธให้เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดังนั้นโชซังฮวี อายุ ยี่สิบสาม ปี จึงซื้ออาวุธได้อย่างง่ายดาย และเหตุการณ์รุนแรงก็เริ่มเริ่มขึ้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้า โดยมีเหยื่อสองรายแรก คือนักศึกษาเอมิลี่ฮิลเชอร์ และที่ปรึกษาไรอันคลาร์กที่เสียชีวิตในเขตเวสต์แอมเบลอร์จอห์นสตันฮอลล์ เหตุการณ์รุนแรงครั้งต่อมาเกิดขึ้นเวลา เก้าสี่สิบ นาทีที่นอริสฮอลล์หลังจากที่ผู้ก่อเหตุส่งพัสดุไปยัง เอ็น บี ซี สองชั่วโมงครึ่งต่อมา เขาเข้าไปในอาคารปิดกั้นทางเข้าสามทาง และเริ่มยิงใส่ผู้คน สามสิบ คนอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะจบชีวิตตัวเอง ตำรวจใช้เวลา สาม นาทีในการไปยังที่เกิดเหตุ และ ห้า นาทีในการพังประตู ช่วงเวลานั้นเพียงพอให้เขายิงกระสุนไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัด และทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ คน เมื่อกองกำลังรักษาความปลอดภัยไปถึงบริเวณที่มีเสียงปืน โชก็ได้ยิงตัวเองเพื่อจบชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจเวอร์จิเนีย สตีเวน ฟลาเฮอร์ตี้กล่าวว่า พวกเขาได้ตรวจสอบไฟล์ในคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือและอีเมล และรวบรวมหลักฐานได้มากกว่า ห้าร้อย ชิ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานใดที่แสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิด ระหว่างผู้ก่อเหตุวัย ยี่สิบสาม ปีกับเหยื่อ ตามข้อสรุปของคณะกรรมการสอบสวน หลายชีวิตอาจรอดได้ หากเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยดำเนินการเร็วกว่านี้ หลังจากที่โชซังฮวีก่อเหตุครั้งแรก หากมีการเตือนนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยให้เร็วกว่านี้ ผลลัพธ์อาจแตกต่างออกไป ผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตผิดปกติตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยไม่ได้เข้าไปแทรกแซง จนกระทั่งเจ้าหน้าที่รับข่าวและพัสดุที่เขาส่งมาก็สายเกินไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ตามที่ดรวิลเลียมมาเซโล ผู้มีส่วนร่วมในการชันสูตรศพของโช และเหยื่อ สามสิบสอง ราย ผลการชันสูตรไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ และไม่มีปัญหาทางจิตใด ๆ ที่ผลักดันให้เขาก่อเหตุรุนแรงเช่นนี้ เขายังกล่าวอีกว่า นักวิจัยได้ส่งตัวอย่างเลือดของโชไปตรวจหาสารเสพติด และผลออกมาเป็นลบ ตำรวจยังคงสืบสวนแรงจูงใจในการก่อเหตุของโช ตามแหล่งข่าวหลายแห่ง โชซังฮวีเป็นคนเก็บตัว วิดีโอและจดหมายที่โชส่งไปยัง เอ็น บี ซี แสดงให้เห็นว่าเขาเกลียดชังคนรวยและผู้ที่ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ แต่สิ่งนั้นไม่ได้อธิบายว่าทำไมโชถึงเลือกที่จะจบชีวิตนักศึกษาในหอพักและในห้องเรียนที่อาคารนอริส นักจิตวิทยาอาชญากรรม เชื่อว่าโชซังวีป่วยเป็นโรคทางระบบประสาท อย่างไรก็ตาม ตามที่ดรมาเซโลกล่าว ความผิดปกติเช่นนี้มักจะแสดงออกในระบบประสาท แต่สิ่งนี้ยากมากที่จะระบุได้ผ่านการชันสูตร นับเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่มีบทเรียนมากมาย เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า โลกกำลังเผชิญกับปัญหาความยากลำบากมากมาย ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความเครียด ความกดดัน อาจทำให้คนคนหนึ่งสิ้นหวังได้ จงใช้เวลาและใส่ใจซึ่งกันและกัน เราต้องการการรับฟัง แบ่งปัน และเข้าใจกันมากขึ้น คำให้กำลังใจ รอยยิ้ม หรือคำแนะนำที่ดี สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้ เราไม่รู้ว่าคนอื่นกำลังเผชิญกับอะไร แต่ความห่วงใยและความรักอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับพวกเขา และนั่นคือคดีในวันนี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณมีบทเรียนอะไรที่อยากแบ่งปันไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่